คือมันรักมาตั้งแต่น้อย ภูมิฐานมาตั้งแต่พ่อแต่แม่
ครับผม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมา คือว่าไงคือมีอยู่มีกินย้อนงัวย้อนควาย คือมันรักมาตั้งแต่น้อย ภูมิฐานมาตั้งแต่พ่อแต่แม่
ครับผม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมา คือว่าไงคือมีอยู่มีกินย้อนงัวย้อนควาย
ครับ
แล้วก็กลับมาแล้วก็คือการเกษตรพ่อแม่พาเฮ็ดมันมา
ครับ
บาดนี้กระแสมันก็เริ่มกันมามาเรื่อยๆก็เลยเปลี่ยนพัฒนาควายตัวน้อยมาเลี้ยงควายใหญ่
เป็นหยังคืออยากเลี้ยงควายใหญ่
คือมันงามหูงามตาเลี้ยงไปแฮงใจรักไหม
เป็นสายพัฒนา
ครับเป็นสายพัฒนา
ส่งประกวดบ่พ่อ
แต่มันก็มีบ้าง
มีบ้างเนาะ
ของผมนี่ก็คือเดิมๆมาแล้วก็คือลูกบักสันก็เคยส่งไปให้เสียสอสมัยฟาร์มสอสมัยฟาร์มเคยเอาเขาไปประกวด
ก็คือเขาเป็นทีมงานเดียวกันครับสอสมัยฟาร์ม
แม นแมนแมนมัน
บอกให้ฟังบอกให้พี่น้องฟังคือสอสมัยฟาร์มนี่เพิ่นอยู่ขอนแก่น
แมน
นะครับเพิ่นเป็นฟาร์มควายงามก็ว่าได้นะครับ
นี่แหละ
ในการส่งประกวดทั่วประเทศก็รู้จักในนามสอสมัยฟาร์ม
ครับ
ก็ได้งวดจากพ่อไปนำแน่
ครับ
ทำไมได้อีกก็อยู่นำกันกับเพิ่นนั่นบ่พ่อ
แมนแมนอยู่นำกันอยู่กินนำกัน มีหยังเราก็คุยให้ฟังก็คือไปนำกัน
ครับผม
คืออันนั้นอันนี้มันบ่ดีจังซั่นซี่ก็คือคุยกัน
ครับ
บัดนี้เฮาหันมาเลี้ยงควายใหญ่ลองเบิ่งดู ก็คือว่าง่ายคือเพิ่นมีทุนหลายกว่าเฮาเฮามีทุนหน่อยเฮาก็ไปตามหน่อยของเฮา
ครับ
ค่อยเฮ็ดค่อยไป
เป็นทีมงาน
เป็นทีมงานนี่คือของพ่อนี่ก็คือแยกออกจากของเรามาแล้วค่อยมาเฮ็ดมาหยังไป
ได้ตัวใดดีตัวใดงามเฮาก็ส่งไปให้เพิ่น
แม่นก็บอกว่าเสียตัวนี้ข่อยว่ามันพอเบิ่งพองามอยู่เด้เจ้ามาเบิ่งพิจารณานำข่อยดู
ก็ส่งเข้าประกวดก็ว่ากันไป
เจ้ามาเบิ่งเอาคันเข้าตาเจ้าจังเอาไปบ่เข้าตาบ่ต้องเอาไป
ครับบัดนี้
งามจังเอาไป
ซื้อฟาร์มคุณพ่อซื้อฟาร์มหยังครับตอนนี้
ตอนนี้คือฟาร์มโผนเจริญครับ
พูนเจริญ
โผน
โผนเจริญ
ครับ
โผนนี่เป็นชื่อคุณพ่อเองเลย
แม่นครับ
โผนเจริญ
ครับ
ครับอยู่ที่บ้านนะครับนี่
อันนี้อยู่บ้านหนองแดงครับ
บ้านหนองแดงตำบล
บ้านหนองแดงตำบลสีชมพู
ครับอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ครับผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมเพิ่นมาได้เลยโอ้ยผมมาขี่รถผ่านมาเห็น
นี่ ครับ ครับ
บอกให้ฟังตรงๆคือว่าผมบ่ได้ตั้งใจมาแล้วก็บ่รู้ว่ามีตรงนี้พ่อ
ครับ
ผมขี่มาเดี๋ยวเห็นควายเพิ่นพี่น้อง
<laughs>
เบรกลากล้อครับผมจอดจอดแล้วบอกเลยนะครับงามหลายไปนะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับ
ครับครับ
ในเรื่องของควายสายพัฒนาเนาะคุณพ่อบัดนี้คุณพ่อเว้าเรื่องประสบการณ์การที่ว่าตอนเขาอยู่กับสอสมัยฟาร์มมันเพิ่นมีวิธีการเลือกควายแบบใดเนี่ย
มันก็คือ ตอนนั้นเนาะคืออยู่ร่วมกันมีแต่หาหญ้าแล้วก็เรื่องฟาร์มนั่นแล้วก็เรื่องฟาร์มนี่คือกันพอซื้อบ่
ก็คือไปคุกคีน้องเพิ่นเลย
คันมักเราคือเราว่าซื้อเลยลุงระวังสินะซื้อเลยคันมักบ่มีผู้ใดเลี้ยงน้ำเฮาดอกมักจังซื้อบ่มักบ่ต้องซื้อ
บัดนี้เขามีวิธีการเบิ่งควายจังได
คือเฮาเบิ่งสายพันธุ์ของมัน
เบิ่งสายพันธุ์ก่อน
เบิ่งสายพันธุ์ บ่ไปแล้วดอก คือเบิ่งสายพันธุ์มันก่อน
ครับผม
ว่าพ่อนั่นออกจากนั่นจากนี้ เฮาต้องถามก่อน
เออ
คันใจรัก บ่แม่นว่าฮ้อนได้ฮ้อนซื้อ
ต้องถามพ่อ ถามสายพันธุ์ซะก่อน
ต้องถามก่อน ว่าตัวนี้มันออกจากไส ตัวนี้มาจากไส
ครับผม แล้ววิธีการเบิ่งควายเด้อ แต่ละตัว
ที่พอสิเบิ่งนี่คือ จังอีแม่นางนี่แม่นบ่
เอาเบิ่งอีแม่นางอี
พอสิเบิ่งว่า
ที่ผมเบรกลากล้อนี่นะ
ควายน้อยแค่ 2 ปีกว่าเนี่ย ครับ คันนมถึงเบิ่งเนี่ย พอสิเบิ่งเอิกบักพร้าว หน้าเขากว้างบ่
ย่างขึ้นมาพ่อ
หน้าเขากว้างบ่นะ
ตรงไหนครับพ่อ ตรงไหน
นี่
ชี้ให้เบิ่งแหน่
นี่คือตรงนี้ นี่
อ๋อ คอป้อง คอป้อง
คอป้องมันเนี่ย
ต้องกว้างๆ บ่
คอป้อง คอตัน
ครับ
คอปลายเข็ง
อ้าว มันเผาอะขายบาดนี้พี่น้อง
นี่แหละ พ่อว่าเนี่ย ตอนนี้เราก็เชียงฮู้พร้อมนะ
ครับผม
ว่ามันเป็นลักษณะมันเป็นแม่พันธุ์ต่อไปได้บ่ นั่นล่ะ
ควายตัวนี้เป็นทายาทของเจ้าซันแม่นบ่
แม่น
โอ้ย คักเลยพี่น้อง นี่ล่ะผมเห็นตัวนี้ล่ะ ผมเบรกลากล้อเลยครับ เห็นอีพ่อจูงมาพอดี โอ้ย นะครับเนาะ